โอ้โห
ทำไมเหรอ
คนหนาแน่นคนเยอะแยะเหมือนงานฟรีเลยนะครับ
อ้าวพี่น้องทั้งบ้านแก่งว่าธรรมดา
โอ้ยพี่น้องบ้านเขาเนี่ยจะบ่อื่นก็อื่นข้ามยี่หลีเนาะ
ว่าอื่นเราเจ้าของธุรกิจไรอ้อยเนาะ
โอ้ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ เอาเงินมา เอามาทะ อีโตนหาข้อเอาด้วยเนี่ย โอ้ ยังกว่า ฮะ โอ้บงวัน หันมาก็วันไปฟังหลวงพ่อเทศอยู่วัดเด้อ ศูนย์วะ เอาป้าคนอะไรตลอดเนาะ
คนหลายตัว
โอ้
ยักผีจะได้ดนใจเอาใส่
นี่ยังล่ะ
บางเดียนมาส่องไฟ
ยังล่ะเฮ้ย โอเค
บางเดียนมาส่องไฟ
สร้างไฟมาพูดหน่อยเอาจอกไปจับไอ้กับเอาไปนอนสี่อยู่เงี้ยนี่แต่
โอ้โหกสิบเว้นอะไรได้หน่อยผู้ตีแม่
โอ้ยบ่เป็นหรอกเนาะเขามีแห้งมันบ่ป่านี่ไผ่ได้ล่ะ เอาเป็นพักกันเห็นอยู่ติแล้วมานั่งอยู่จ่อๆนี่ไหม
ว่าจ้าจะไปใส่อันนี้ยับสาดสามเทือเลยได้นี่
อุ้ยอะไรจะมัน
อยากเบิ่งแบบใกล้ชิด
โอ้ยแกเบิ่งมารับแล้วสอดแก้มือที่ไม่ได้ซื้อยาแก้ปวดข้อกินติ
เจ้าก็เว่าไปเนาะ
เอาปุ่มกโมเราปุจะ โอ้เด็กหน่อยกับพ่อเด็กหน่อยเนาะ
เจ้าใครมันข่อยเขาประกล้าใส่เด้อหน
อะไรก็ป้าโอ้พ่อ
ู เอา
ไปละเงิน ยี่สิบบาทขอสาวแหล่ เจ้าเป็นบ้าที่มาขอเพลงน้ำตลกบัน ตลกร้องเพลงอะไรเขาจ้างข่อยมาบอกอย่างเดียว ไปไปนอนสักวันเก่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเด็กๆสิเราสู้ฟัง
เออป้ามันเขาเจ้าเปิดงานไม่เนาะ
เออ
ใส่ละเงิน
ใส่
เอาละเนาะเงินตีผีมาแล้วก็นั่งกี่เหมาดิ แล้วตั้งราแท้ประเภทเงินในบตีกันแล้วกันละ
ไอพรเพิ่นได้ที่ล่ะ
ไอ้ได้ขึ้นไปยี่สิบล้านก็เอาเปลี่ยนเอาสี่สิบสาวแหล่
เออ
โอ้สาวแหล่บ้านนะจังสวยเด่นเอาสำเร็จละสี่สิบบาท
โอ้ หากินไงเนาะ
ครับ เดี๋ยวขอสวงมาลองดู
ขอบคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแกง
โอ้ยไปขอบคุณเลยนะนายก
ขอบคุณตอนเราขอบคุณทีมงานนาชูน้ำ
ผัวข่อยด้วยนะนายก
โอ้อยู่นี่คุณนายนายกดีนี่
คุณนายนายก
โอ้เป็นแม่เจ้าภาพตัวสัน
ผมเป็นเจ้าภาพเหรอเนาะ ได้ผัวผัวปัจจุบันเนี่ยเจีย
<laughs> ได้ยัง
ไปหาปรับปรุงตั้งถนน
เอาก็ธรรมดานักพัฒนามือนี่สอสอคือเพิ่นกับมามือนี่
เอ้ยท่านสสกับมา
เพิ่นใจ ครับ
สังกะสีนั่นไหม
สอสออีหลีเพิ่นอยู่ทางพูน
สสกับอดีตผัวเก่าเรื่อง
แน่ ปาดรอบันดิ
เอ้ยไปรมข่าวน้องข่อยอยู่หลังโรงเรียน ตามพ่อข่อยปั๊บจะได้จะมาเป็นของพี่สะเติดน้อง เมาเก่าได้กัน เออแม่เจ้าภาพตัวนี้
เจ้าว่าไม่ได้สาวหน่อยเพชรบันแพงปีนี้ปรับปรุงใหม่
เออ
ปรับปรุงใหม่เป็นไง
แต่ไทยอยู่ได้ล่ะ
อลังการงานสร้างเนาะ
เวทีแบบคือดาวอังคาร เดี๋ยวเดี๋ยว
กะใส่เสดีเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว บอกไหนทายกล้อง มึงทายแต่เสื่อมก็สู้มึงที่ตายตี มันก็เห็น
ดาก ดากกับพัฒนาแน่ดากกันน่ะ
เฮ้ย ว้า
ใส่สบู่สมุนไพรหญิงอ่อนท่าแน่
โอ้ยท่ามันก็บออกดอกสวัสดาคอยมันเผาฝ่าเพื่อแห้งแล้ว
มันก็เป็นปลา
เนี่ย
มาหอยขั้นกินมัน
เพราะมันบอกหอยขั้นดอกรุ่นนี่
แม่หยัง
บอกหอยเจลี
สบายกัน
ขอลองเด้ออาจารย์มือกอง
แม่หยัง
ทายกับทายที่ชื่อกันดอกยาซูม
เอาก็อยากให้พี่น้องเห็นชัดๆเห็นเห็นสิวทุกเม็ดพุ่นแหละเนาะ
ตาข่อยมันเสียหน้าเสียตาหมดแล้วนี่
ระบบ เอช ดี พวกนี้น่ะนะครับ
โอ้ยเฮ็ดกับสิเฮ็ดโพดดีกับสิดีครับอ่าโอ้ขอบพระคุณคุณแม่แล้วมาใจคาตาก
เราเห็นดากดำมาแล้ว
อีแม่คือสวยแต่แม่
กันได้เงินน้ำเพิ่นเราคักแน่แต่แล้ว
อ่า ทุกนางอยู่นี่บอกเงินมาให้บ่มีผู้สวยจักคน นี่แม่ละเบิดงานสวยกว่ามู
โอ้
ก็กูเลยว่าอยากหันหลังหรอล่ะ
เป็นอย่าง
สร้างดากโคฟ้า
ที่หลังก็ใส่มันมีชิดก็หนีในแม่ได้เล็กได้หน่อยแม่ยายไม่ยิ่งกะหลาย
เอาชุดแถวอีก
ให้เกียรติเจ้าของสถานที่ครับ
ฮะ
ให้เกียรติเจ้าของสถานที่อันนี้เป็นสถานศึกษา
สถานศึกษาก็เป็นอย่างเนาะ
ลูกเต้าเขาเห็นแล้วเขาเสียวเป็นแบบอย่าง
ชุดข่อยมันมิดชิดอยู่ได้ล่ะ
มิดชิดแบบไหน
เขาว่าให้ใส่เพียงขาเข่าก็ใส่เพียงขาเข่าอยู่เนาะ
ขาเข้ากับกระเทือนให้ยาใส่มาสยามเนาะข่อยว่านั่นน่ะ
ก็ใส่เพียงขาเข่าอยู่
ปรับปรุงใหม่ปีนี้นุ่มโจเราเห็นเขาก็ออกมาจากรายการตอนนี้มาหอดมาถึงแล้ว
พอหนามาหอนแล้วว่าหัน
มาหอดแล้วลงเครื่องมาแล้ว
ปรับปรุงไหม
ครับกับรายการโหนกระแสได้มือนี่
รายการโหนกระแส
ครับ
ถ้ามาขอไปเอาค่าด่างอีกก่อน
เอาคือหมันแต่พี่น้องทั้งชัยภูมิเลยมือนี่
อ่าขอบคุณค่ะยังก็แม่ เคียงเนื้อเจนิดขอจักโลดนะเด้อซอยจุ เด้อเบาแล้วเด้ออย่าลืมคำเบา อันนั้น หัวหน้าเพิ่นไปยังก็โหนกระแส
แมน
แต่ว่าคอยไปรายการโหนเงื่อน
โหนแดง
โหนกระดอง
มากันแล้ว
พอกระลงเชียงมาที่กันว่า
เอาบักลาบักลาพระท่านรอดน้ำมูติลูก
เฮ้ย
นี่ดิมามาบักลาอยู่ในนุ่มจากกาฬสินธุ์ไม่ลามา
เอาคอยว่าสิมาเบิงอยู่ออกมาเบิงเนี่ย
เออมามาลามามาเร็ว เด็กหนุ่มจากจังหวัดกาฬสินธุ์
โอเค
เออมาตามฝัน
มามากมามาก
พ่อแม่เอ๋ย อันมาโตข้านี่มีน้ำเสือว่าขุนแผน
แผนเนาะ
ลำเพื่อนลำเพื่อน
เดี๋ยวนี้แสนเสียใจข่าวว่าเมียเรามีโซ วันทองเอ๋ย กูสิบูเทมังชีวามึงต้องหมุน สั่งมาศูนย์แท้มือนี้สิวานั้นสิบอยังเอ้ย ละนาม สมมุตินำไปตามท้องเรื่อง เขาน้อยเองไม่นำแล้วว่าขุนแผน
เห็นบ่
เดี๋ยวนี้ได้ยินข่าวข่าวว่าวันทองเมียรักของขุนแผน
ลำเลียงวรรณกรรมวรรณคดีอีสาน เออ
ไปรักของเนี่ย
แอบไปคบสู้สู่ชาย อ๋ออ๋อ
อ้อ
ที่ไหนได้ อีวันทอง บักขุนสร้าง มันมาคบสู้สู้ชายกันอยู่นี่มึงต้องตาย อีวันทอง โอ้โห วันทอง มึงจะมีจิตใจสัวสาสามานซะเหลือเกินผัวมึงมีอยู่แหละมึงไปคบสู้สู้ชาย บักขุนสร้างคือกัน
เป็นอย่างนี้
รู้ทั้งรู้ว่าอีวันทองเป็นเมียของกู
เฮ้ย
ขุนสร้าง
เบื่อพี่เบื่อมากจะไหนสั่งบัตร
มึงสั่งอับว่าอับอายขายนะ นี่มันเมียเรา
เอาเดี๋ยวเจ้าเจ้ามาจ้องหน้าข่อยเฮ็ดหยัง
เจ้าบอกคุณสั่งไงหมอ
สิมาคุณส่งคนสร้างนี่หยัง ข่อยบ่เกี่ยวในเรื่องนี้แล้วข่อยเป็นประกาศอยู่หม่องนี้
เนี่ย เอาเจ้า
อันนี้แม่เจ้าภาพพี่นี่แม่
แล้วเป็นโค้ศก
เอาเจ้าว่าเป็นคุณสั่งสิ
บ่ละเนาะ
อุ้ยอันนี้ดิ
นางเป็นโค้ศกด้วย